เจ็ดสิงหาคมนี้เป็นวันที่รัฐบาลประกาศให้ประชาชนได้ร่วมลงมติรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ ซึ่งประชาชนหลายภาคส่วนก็ให้ความสนใจแล้วก็มีความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเครือข่ายเกษตรกรก็มีความคาดหวังรวมถึงอีกด้านหนึ่งมีความกังวลต่อเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องสิทธิของเกษตรกร ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองกลุ่มทำเป็นทำเกษตรค่ะ
ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา เครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือก และองค์กรภาคประชาสังคมกว่า สี่สิบ องค์กร ได้จัดเวทีประชามติประชาชนขึ้น ณ หอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีหลักประกันในการปกป้องและคุ้มครองสิทธิของเกษตรกร และสิทธิของชุมชน อยู่ในเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อยากให้มีเรื่องของสิทธิของชุมชน ทั้งเรื่องของความหลากหลายทางทางชีวภาพ เรื่องของเมล็ดพันธุ์ มีการแลกเปลี่ยนได้ในชุมชน แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้ชุมชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะออกเสียงหรือมาดูแลทางด้านของทรัพยากรทางธรรมชาติทำให้ เกษตรกรสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนในชุมชน
อำเภอสนามชัยเขตนะคะได้ผลิตอาหารเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะได้กินในทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะคะ เพราะว่าพื้นที่ผลิตอาหารพวกนี้มีความจำเป็นต่อคนทั่วไปทั้งหมดในถ้าเกิดไม่มีอาหารกินทุกคนก็อยู่ไม่ได้ การปลูกการผลิตการขยายพันธุ์ เกษตรกรจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิ์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ดินทำกินเป็นปัจจัยการผลิตลำดับต้นๆของเกษตรกร ในการผลิตอาหารหล่อเลี้ยงทุกคนในสังคมไทย ซึ่งเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกเห็นว่าเกษตรกรจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิในที่ดินทำกิน ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่ดินเนี่ยสำคัญเทียบได้กับชีวิตของเกษตรกร เพราะว่า เกษตรกรเนี่ยจะมีถ้าจะมีชีวิตอยู่ได้หรือว่าลูกหลานที่จะ สืบต่อไปในเรื่องการเรียนการดำรงชีวิตต่างๆเนี่ยคือเราต้องมีที่ดินทำกินอะ เราคิดว่าใน ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยควรจะมีการคุ้มครองในเรื่องที่ดินค่ะ
ภาคประชาชนจะต้องแสดงออก ถึงจุดยืนความคิดความเห็น อย่างเสรี ประเด็นสิทธิในรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นที่ จะต้องได้รับการคุ้มครองและยอมรับในทันทีไม่ใช่ประเด็นที่รัฐจะหยิบยื่นให้อันนี้เป็นสาระหลักที่การแสดงออกของภาคประชาชนในวันนี้ ในประเด็นสิทธิเกษตรกร รัฐธรรมนูญควรให้หลักประกันในการมีที่ดินทำกินและการคุ้มครองสิทธิเกษตรกรในฐานะที่จะต้องครอบครองปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์และวัฒนธรรมของตัวเอง รวมถึงความสัมพันธ์ในการผลิตควรได้รับหลักประกันในการคุ้มครองให้เป็นธรรม
รัฐธรรมนูญที่กินได้ คือรัฐธรรมนูญที่ต้องตอบโจทย์ทั้งสามหลักประกัน คือ หนึ่ง ด้านการมีที่ดินทำกิน สอง สิทธิในการจัดการปกป้องและเข้าถึงฐานทรัพยากรของชุมชน สาม การผลิตและการตลาดที่เป็นธรรม ซึ่งต้องถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างชัดเจน นักข่าวพลเมือง กลุ่มทำเป็นทำเกษตร รายงาน
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่เกี่ยวพันกับทุกๆภาคส่วนในสังคมค่ะ รวมถึงตัวเราทุกคนด้วย ดังนั้นวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญของคนไทยทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวแบบนี้กับนักข่าวพลเมืองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ